อย่างแล้ว มาข้อนี้นะครับ ข้อนี้จริงๆก็ ไม่รู้จะยากไหมนะ ไม่บอกว่ามันยากแล้วกัน ตัวนี้เนาะ มาเรามาเริ่มทำดีกว่า ล็อก 100x ทั้งหมดกำลังสองนะ2ล็อก อันนี้เป็น10ยกกำลัง 2x บวก2อันนี้ยกกำลังสองเราก็เปลี่ยนเป็นล็อก จริงๆอันนี้มันคือฐาน10เนาะ ล็อก10 100บวกล็อก x ฐาน10ทั้งหมดยกกำลังสองบวกกับล็อก10ฐาน x บวก2อันนี้กลายเป็นล็อก อันนี้คือ10กำลังสองเนาะ ก็คืออันนี้ได้เลยตัดกันก็เหลือ2บวกล็อก 10x ทั้งหมดกำลังสองบวกล็อก 10x บวก2เท่ากับ0เห็นอะไรไหมครับ ตัวนี้เหมือนกันเนาะดึงตัวร่วมได้ แต่ว่า จับเท่ากับ a ดีกว่า หรือคุณจะดึงอย่างนี้เลยก็ได้จริงๆแล้วอ่ะคุณดึงอย่างนี้เลยก็ได้ล็อก 10x บวก2ดึงไป ก็คือได้ล็อก 10x บวก2แล้วก็มาบวก1เนาะ กับ0เราก็จะได้2สมการละ ก็คืออันแรกก็เป็นล็อก 10x บวก2เท่ากับ0แล้วก็ล็อก 10x บวก3เท่ากับ0ล็อก 10x เท่ากับลบ2ล็อก 10x เท่ากับลบ3 x ก็จะเท่ากับ อันนี้มันเด้งขึ้นไปได้เลย อันนี้เด้งเข้าไปได้เลย10กำลังลบ2 x เท่ากับ10กำลังลบ3 x ก็จะเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ 0.01 อันนี้ x ก็จะเท่ากับ 0.001 แค่นี้เอง เนาะแล้วเขาบอกว่า เลขหลังล็อกมันต้องมากกว่า0เนาะจากนิยาม เลขหลังล็อก โดยที่อันเนี้ยมากกว่า0เป็นลบไม่ได้เป็น0ไม่ได้เนาะ ก็คือ100จากสมการแรกเนาะ 100 x มากกว่า 0 ก็กลายเป็น x มากกว่า 0 เอา 100 หารไปได้เลยนะ โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายนะเพราะว่า 100 มันเป็นบวก ส่วนอันนี้ x มากกว่า 0 ก็เอาสองสมการเนี่ยครับ มา intersect กัน ก็จะได้ x มากกว่า 0 ก็คือคำตอบต้องอยู่ในช่วง x มากกว่า 0 ไอ้อันเนี้ยมันก็มากกว่า 0 อันนี้ก็มากกว่า 0 ฉะนั้นก็ใช้ได้ 2 คำตอบ ผลบวกก็คือ ผลบวกคำตอบ คือ 0.01 บวก 0.001 เท่ากับ 0.011 หรือ 11 ส่วน 1,000 นั่นเอง จบ เสร็จเรียบร้อยข้อนี้ โอเค สวยงามข้อนี้